สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆมาชมผ้าไหมมัดหมี่นะคะ เป็นสีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ผืนนี้เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งและยืนนะคะ เส้นยืนจะย้อมจากครามนะคะ เส้นยืนย้อมครามนะคะ เส้นพุ่งย้อมจากครั่งนะคะ มีหน้านางนะคะสำหรับผืนนี้นะคะ เป็นงานผ้าสามตะกอเหยียบเหาะนะคะ หรือว่ายกดอกลูกแก้วเล็กๆในตัวนะคะ เป็นงานไหมน้อยนะคะ สีธรรมชาติทั้งพุ่งและยืน เป็นไหมน้อยนะคะ เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งและยืนทอมือฟืมโบราณกันเลยค่ะ
โทษจำคุก แกหมดสิทธิ์เป็นทนายเลยนะ
เป็นงานฝากขายของชาวบ้านกันนะคะ ผ้ามึงมาถึงตอนมืดๆนี้เองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
แกตกหลุมพรางมันเหรอ?